ครับอยู่ทางนี้นะครับ วันนี้มอบของขวัญให้กับคุณป้าบุษรินนะครับ ผมเป็นกล้องแคนนอนอย่างดี ก็คุณบุษรินครับ ตักบาตร พระคู่แฝดบัวขาวนะครับ หน้าตาเหมือนบัวขาว ครับพี่น้องครับ ตั้งแต่ผมกินกล้วยทอดมาเนี่ย ครั้งแรกในชีวิตผมเลยที่เจอแบบนี้ ผมคิดว่ากล้วยนั้นมันเป็นกล้วยที่ยาวๆแบบนี้นะครับ สวัสดียามเช้าครับ วันนี้ก็อยู่บ้านหลานครับ อยู่บ้านหลานเนาะพอดีวันนี้เป็นวันเกิดคล้ายวันเกิดของหลานนะครับกุ๊กกิ๊กนะครับ ก็นิมนต์พระมาทำบุญที่บ้านนะครับ ตอนนี้เวลา8:30พอดีนะครับผม นี่คนที่กำลังตักบาตรอยู่นะหันหลังให้เราเลยนะครับผม นี่คือหลานสาวนะครับ ตักบาตร ทำบุญให้กับตัวเองครับ ก็มีพี่ๆน้องๆนะครับญาติๆสนิทสนิทกันนะครับผม นี่ ยายกับคุณพ่อนะครับผม
นี่ของแท้แน่นอน
มันรกมากเลยลุงยาว
ฝีมือมาก
รกมากเลย
ฝีมือเลย
เพราะว่ามันไม่ใช่ครัว
ไม่เป็นไรครับ ไม่เป็นไรครับ นี่คุณบุษรินก็รอส้มตำครับผม
เอ๊ะมาที่อาจารย์มาด้วย
หน่อไม้ครับแกงหน่อไม้ ก็ คุณบุษรินครับ ตักบาตร
แสดงว่าอันโชคนี่ต้องโชคเป็นดงได้เลยนะก่อนดงที่จะว่า ที่เป็นตอนนี้น้อยผมว่าผีหลอกผมร้ายว่าดงโชคเนาะ
โอ้ยถึงน้ำมันยังไม่ได้นอน
มันจะเริ่มช่วงหลัง
พุทธังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อะทินนาดา สัพพสังฆานุภาเวนะสดาโสที ภาวันตุเต ทั้งหลายเหล่านี้
กับทั้งบริวารทั้งหลายเหล่านี้
ของข้าพเจ้าทั้งหลาย
ของข้าพเจ้าทั้งหลาย
เพื่อประโยชน์
เพื่อประโยชน์
และความสุข
และความสุข
แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย
แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ตลอดกาลนานเทอญ
ตลอดกาลนานเทอญ
สาธุ อ่ะ เอาบาตรมาเทให้เด้อ เตรียมหยาดน้ำ ยะถาวาริวะหาปูรา ปะริปูเรนติ สาคะรัง เอวะเมวะ อิโต ทินนัง เปตานัง อุปะกัปปะติ อิจฉิตัง ปัตถิตัง ตุมหัง ขิปปะเมวะ สะมิชฌันตุ สัพเพ ปูเรนตุ สังกัปปา จันโท ปัณณะระโส ยะถา มะณิ ถ้าแต่นอนรู้เมียกลัว
พระคู่แฝดบัวขาวนะครับ หน้าตาเหมือนบัวขาว
นกเขาว่าตำแซ่บแซ่บ นี่บ่เมียตำ
กองของทองทองจงไหลมาเทมา เหมือนแม่น้ำมหาคงคา เข้าของบริวารจงบังเกิดมี อะหัง วันทา ปะสิทธิเม ขอให้เจริญรุ่งเรือง บัดนี้อธิษฐานเด้อ ไปไสมาไสก็ขอให้มีแต่คนฮักคนแพง ไปจะฆ่า ไปเยอะ ไปว่าไปเลย ว่าอยู่บ้านที่ไหน
ครับพี่น้องครับ ตั้งแต่ผมกินกล้วยทอดมาเนี่ย ครั้งแรกในชีวิตผมเลยที่เจอแบบนี้ ผมคิดว่ากล้วยนั้นมันเป็นกล้วยที่ยาวๆแบบนี้นะครับเนี่ย ที่เขามาทอด
นึกว่ากล้วย
จริงๆแล้วกล้วยอะไรมันจะยาวขนาดนี้เนาะ
มาดู
ทีนี้วิธีการทำนะครับ นี่มันเป็นกล้วยสั้นๆเนี่ยแหละครับผม อยู่ที่หน้าร้านก๋วยเตี๋ยวแม่ทองนะครับ แม่บัวทอง
อันนี้อยู่บ้านเนี่ย
นี่ บ้านดอนโมงเนาะ บ้านดอนโมงเนาะ เอาวิธีทำ วิธีทำ
เอาจุ่มก่อน นั่นก่อนไหม
จุ่มน้ำมันพืชเนาะ
ขั้นตอนวิธีทำ
ตีบาดเนี่ยตีมันให้มันเจ็บให้มันตาย
นี่นี่นี่ นี่นี่นี่
โอ้
วิธีการทำนะจะได้รู้นี่
นี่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  ตีให้ยาวๆไป
เออ
หน่วยเดียวบ่
เดี๋ยวจ้า
นี่ดูวิธีการทำ
เออแล้วก็รีดไป
บีบนี
บีบอีก
่
ตีแล้วก็ยังบีบ โอ้โห้
โอ ย
ขลาดออกมาเลยบาดนี้แล้วก็เอาไปทอดครับผม
นี่
นี่ไปทอดคนทอดก็สวยงามนะครับ
ทอด
เป็นหลานสาว
ตอนนี้เอาลงนี้
นี่ก็เอามาลงที่นี่
น้ำ
นี่
น้ำพิเศษ
แล้วก็เอาไปทอดนะครับผม
ทอดนี
อร่อยนะครับ เราอุดห่นุนไปแล้วครับ นี่ นี่ มันสุกแล้วจะเป็นแบบนี้นะครับ ผสมงาด้วยนะครับผม อ้าวโอเคเราก็
นี่เรามา
เหมือนกล้วยแขกแต่อร่อยกว่ากล้วยแขก
อุดหนุนแล้ว นี่อร่อยกว่ากล้วยแขกครับผม อันนี้กล้วยลาวใช่ไหม <laughs> เอาโอเคครับ มากินนะครับ อยู่ที่บ้านดอนมง หน้าก๋วยเตี๋ยวร้านแม่บัวทองนะครับผม